กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Core Licht นะเกม Tower Defense นะภาพสวยมากเป็น สอง ดี นะฮะ และ Artwork เป็น สาม ดี นะฮะบน store ไต้หวันทั้ง iOS และ Android เลยนะฮะผมก็ใครสนใจเล่นนะก็ไม่ยากเนาะก่อนอื่นจะไปดูเกมนะฮะใครมองหาร้านเติมเกมนะสะดวกปลอดภัยนะฮะราคาประหยัดนะก็จะเป็นอ่า OverTopup ของเราเองนะฮะผลิตเติมอ่าเติมเกมราคาถูกนะฮะแล้วก็ อ่าจะมีแพ็คนะฮะ ที่เป็นกระแสนิยมนะฮะที่สตรีมเมอร์หลายๆคนเล่นนะฮะ ดังๆเล่นก็แพ็คของเรานะฮะ New Cross World ถูกมาก สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ เก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็แพ็ค อ่าเลเวลก็หกร้อยยี่สิบห้า หกเจ็ดห้า ถูกสุดแพ็คเพชรของเราก็เป็นสองร้อยสิบ บาทแต่เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะสำหรับ อ่าสายงบเติมน้อย อ่าเหรียญคริปโตมันจะมาแล้วนะต้องเติมแข่งกันในตีอารีนาเพื่อจะชิงความเป็นหนึ่งนะ เราจะเหรียญคริปโตมานะผมเนาะแพ็คนี้ แล้วก็เกมถังซานยังเหมือนเดิมครับผมอ่า ถังซานยังเหมือนเดิมนะฮะนี่ แพ็ครายเดือนต้องเติมนะฮะแพ็คคู่เลย Battle Pass แล้วก็อันนี้ฮะ รายวันเนี่ยแล้วก็แพ็คใหญ่ สามพันเจ็ดร้อย เหลือ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็มีเกมเยอะมากมายนะฮะในเพจของเราเนี่ยฮะไปดูได้เลยครับว่าจะเติมเกมอะไรนะไม่ว่าจะเป็น Nia โฟร์ และ Lost Generation X นะ Valorant นะ หลายเกมเยอะแยะนะฮะ Genshin อาร์ วี นะฮะเยอะแยะมากมายในเพจของเราไปดูได้เลยนะฮะก็ถ้าจะเติมเกมก็ทักไปที่แอดมินของเรานะฮะก็ลิงก์ก็อยู่ใต้ description เหมือนเดิมนะกดแสดงเพิ่มเติมก็จะเห็นลิงก์ของเราเนาะ ยังไงก็ไปรับใช้รับบริการของเราได้เลยนะฮะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนไม่มีการ refund เนาะสำหรับเกมนี้นะครับผมมาดูกันเลยนะฮะ Tower มีอยู่เซิร์ฟเดียวตอนนี้นะครับผมนะ มีเซิร์ฟเดียวภาพสวยมาก ตอนนี้เซิร์ฟเหลืองแล้วนะฮะ อ่าเกมมันเปิดมาประมาณสอง สองวันสามวันมั้งนะฮะ ผมไม่มีโอกาสได้ทำคลิปเลยนะฮะ ตอนนี้ว่างแล้วก็ได้ทำคลิปนะแนะนำเกมสำหรับคนที่ชอบแนว Defense Tower ภาพสวยนะฮะ นี่ก็เป็น cutscene เฉยๆนะไม่มีอะไร มันยังไม่ให้ผมกดไปไหนเลย อ่าไม่ให้กดข้ามด้วยในตัวเกมโหลดอีกหนึ่งจิกกว่านะฮะ นี่ฮะเท่นะฮะตัวนี้ดาบซามูไรเนี่ย โคตรเท่นะฮะ กดอะไรไม่ได้เลยท่านอ่าได้แล้ว ให้กดอะไรอ่ะ อ๋อ ดำเนินเนื้อเรื่องครับ โอ้ยใครวะเนี่ยโคตรสวย สอง หนึ่งศูนย์แน่ อืม แค่เข้าเกมมา cutscene ก็ ล่อไปหลายนาทีแล้ว นี่ฮะมาถึง gameplay นะฮะแล้วก็ดูเลยนะครับผมเป็นภาษาไต้หวันทั้งหมดเนาะภาษาจีนไต้หวัน นี่แล้วก็ลาก defense ลงมาจะเอาตรงตรงไหนฮะตัวละครน่ารักมากนะฮะ นี่น้องเขาก็ยิงปั้งปั้งปั้งดูดิ แม่งโคตรแบ๊วอ่ะนะฮะดูดิ เออ แนวเกมจะเป็น สอง ดี แต่ว่าตัวละครเป็น สาม ดี นะฮะ นี่ฮะผม <laughs> เออผมบอกทุกคนต้องชอบนะฮะ แม่งโคตรน่ารักนะผม เบลเชีย ไอตัวนี้เป็นแท้งนะเนี่ยตัวหัวขาวนะฮะส่วน ตัวนี้เป็นตัว damage อันนี้เป็นสายอะไรเอ่ย support ใช่ปะ น่าใช่ฮะสาย support สาย heal อะนะฮะ นะ แล้วดูตัวอ่าตัวบอสแม่งโคตร โคตรเท่อะบอสของตัวศัตรูดูดิ ปั๊มนะฮะ อันนี้ก็ฮิวจัดเลยนะผม อย่าบอกแจกตัวละครนี้นะโคตรดีนะฮิวจัดๆเลยดูดิ เอาแล้วครับผม จัดการลูกน้องเสร็จแล้วนะตอนนี้จะล่อบอสแล้วนะผม เฮ้ยตัวนี้ลงมาได้ โอ้โหไม่ทันลงตายแล้วมั้งบอส เป็นสี่ตัวหลักนะฮะ ไม่ทันลงเลยครับตายก่อนแล้วโอ้โหไม่ได้เห็นเลย นี่โคตรเท่ มองเบลเชียณเวลาต่อผ่านมา เวลาผ่านไปล่วงเลยประมาณหนึ่งปีกว่า สาวน้อยที่จมอยู่ใต้น้ำ ก็ได้กำเนิดความทรงจำอันเล็กน้อย และก็ได้ผุดจากใต้น้ำ ขึ้นมาเป็นสาวที่เติบใหญ่ แอนโอ้โหแม่งคัดสินเยอะไปไหนวะ ไม่ใช่หรอกครับกดข้ามไม่ได้นะ <laughs> เนี่ย เอาละครับมีพลังบางอย่างนะฮะ ทำให้เธอตื่นขึ้นมานะฮะ ได้จำความทรงจำว่าเอ้ย นี่ความทรงจำอาจจะเลือนลางนะฮะ จมน้ำไปนานหลายสิบปีนะฮะ แบบไม่ตายด้วยนะฮะ อ่ะมีการกดข้ามได้แล้วนะตอนนี้ ขออนุญาตตั้งชื่อหน่อยนะฮะ หืมหืมหืมสระอีไม่ได้อีกแล้วนะฮะ into game ต้องเป็น into กามอีกแล้ว ไม่รู้ พวกเซิร์ฟจีนพวกนี้มันจะห้ามภาษาอังกฤษ <laughs> คำว่าเกมทำไมไม่เข้าใจนะฮะ อ่ะมาดูตัวเกมกันต่อนะฮะ อันนี้จริงแล้วนะก็จะมี เอ็น พี ซี แนะนำนะฮะนี่ก็แนะนำตุ๊ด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 ให้เราเอาตัวละครลงแล้วไปตีฐานเขาให้ได้นะไป คล้ายๆ Counter Strike ไหมผมว่า เออ cooldown ปุ๊บ อันนี้ใช้สิบ mana นะฮะ เห็นไหม มันจะเขียนสิบ mana อ่าลงได้ลงนะฮะ อันนี้ก็วิ่ง gauge mana เห็นไหมซ้ายมือนะครับผม อันนี้ใช้หก mana นะตัวธนู ห้า หกอ่ะลงนะฮะ ทำไมเกมมันดูหนืดๆวะ เซิร์ฟเวอร์มัน lag นะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันเหลืองแล้วนะตอนนี้ ใครจะเล่นก็ เดี๋ยวรอเซิร์ฟใหม่ก็ได้ผมว่านะ ตอนนี้เซิร์ฟมันยังเหลืองอยู่ นี่ มันเหมือน Counter Strike ไหม แต่มาในรูปแบบของ เอส ดี นะฮะ น่ารักดิ ผมเลยว่า เอ้ย เกมนี้เพื่อนๆน่าจะชอบนะฮะ ใครต้องการความท้าทายใหม่ๆ เกมใหม่ๆ ก็ ติดตามที่ช่องผมได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกมนะ เกมใหม่ๆ เยอะแยะมากมายนะฮะ อืมถ้ามีเกมใหม่ๆมาจะลงเรื่อยๆครับไม่ต้องห่วงนะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกม ซี พี ที นะต่างๆ ส่วนไอ้ Sword of Art ฉลองครบรอบสิบปี ผมได้รับ รับลิงก์ให้โหลดนะ แต่ทำไมผมโหลดเล่นไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ใน BlueStacks มันไม่ให้อ่ะ แปลกนะ หรือว่าคนลงหมดแล้ว นี่ อันนี้ยังไม่มีคูณสองมันเลยช้า นี่ ยังไม่มีคูณสองนะเดี๋ยวคูณสองจะกดได้จะเร็วกว่านี้ นี่ตัวนี้โอ้โห sniper มายังไงวะ นี่ฮะโคตรเท่นะไม่ใช่ sniper ดิดาบใหญ่เลย อ่าลากไปไหนอ๋อมี skill นี่ไง ตั้มโอ้โหลาก skill ได้ด้วยว่ะ แจม อืมเราสู้ได้อยู่แล้วครับ แต่หลังๆไม่แน่บอสเราอาจจะสู้ไม่ได้ เพราะหลังๆอาจจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ ใช้ skill ได้ไหม กดดูแต่ตัวละครได้อย่างเดียวเหรอ อันนี้รับ damage mana ท่าไม่ตายยังไม่ขึ้นเลย ตั้มเรียบร้อย เนี่ยเล่นไม่ยากใช่ไหมครับผมภาพสวยน่ารักมากนะ เท่นะ เท่มากตัวนี้ผมชอบเลย ขอให้เป็นดาบซามูไรชอบหมด นี่ฮะ ผู้บัญชาการหรือเปล่า เบลเชีย เดี๋ยวคงจะมีเปิดกระชงกระชาเยอะแยะมากมายนั่นแหละนะฮะ ก็ทำตามที่ เอ็น พี ซี เขาแนะนำนะ นี่ไงเปิดกระชา ตู้ฟรี แจกอะไรเอ่ยนะฮะ โชว์ เกลือไม่เกลือ อะไรอ่ะ เฮ้ยตัวสีทองเลยเหรอ เฮ้ยแจกวันโอ้ย ว่าแล้วเชียวมันต้องแจกตัวนี้เห็นแม่งมันนั่งแพมอยู่ตะกี้ อืม เอาตัวอื่นก็ไม่ได้นะฮะ ตัวตะกี้เลยผมว่าแล้วนะฮะชัวร์เลยแม่งแจกจริงๆ เออเอาไปลองสนามดูก่อนนะฮะ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะฮะผมจะทิ้งไว้ให้ เอาตัวละครลงยังไงอะ กดตรงนี้นะครับผม จำไอคอนเกมไว้ให้ได้นะนี่เอาตัวละครลงตรงนี้ ตอนนี้ลงได้สามตัว อ่า ไป นี่ฮะลงสนามมา แฟบ ฐานเราสามพันห้า เราจะเอาตัวนี้ลงเนี่ยไป ตัวที่ได้มานะแทง แทงกาก ไม่กากนะเป็นแทงห้าดาวนะฮะ ตอนนี้เราก็รอตัวนี้นะผม sniper ไม่ใช่ sniper เป็นดาบใหญ่ผมมองเป็นไงเป็น sniper วะ อย่างเงี้ยลงไปนะฮะ เหลือตัวฮิวครับตัวฮิวที่มันเล่นแจกตอนแรกอะเออโอเคน่าน่าน่าสนใจ นี่ฮะถ้ามันรูดได้มันจะต้องรูดนะเพราะว่า มันจะเป็นการฟันอย่างนี้นะรูด skill นะฮะ ไปเลยครับถึงจุดหมายนะครับ ตีฐานแล้วผมป้าบป้าบ เรียบร้อยนะฮะเสร็จโจรนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ผมบอกเลยว่าน่าเล่นมากแล้วก็น่ารักมากด้วยนะฮะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆจะมีคูณสองเนาะแล้วก็มีกระทงกระชานะ ยังไงก็ใครอยากเล่นก็ลิงก์ทิ้งไว้ใต้ description เลยนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ